ไม่ทรงค่ะไม่ทรงพี่ๆน้องๆเอ็กก็เอสผู้ปันแห้งข้าว Hsai Mork Hom กูก็กูก้นกูติกูตังตะโมตังเสียงค่ะเนาะเมื่อในก็เป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนธันวาคมที่เก้าปีสองพันยี่สิบเอ็ดค่ะในวันเมื่อได้ก็ข้าว Hsai Mork Hom ก็เลยใส่หัวข้ออันมีชื่อว่าเงาลายวันเมื่อในเนี่ยค่ะเนาะเพราะว่าใส่หัวข้ออันนั้นได้ก็แต่ขย้อนลาในปันพี่น้องค่ะว่าเป็นหัวข้อที่อันลำลองปยก็ลองใหญ่ค่ะนะก็เปิ้ว่าอำหัวได้เลยใส่จังหือได้แลเลยมาใส่หัวข้อจังไหนเนี่ยค่ะเนาะ อ๋อค่ะปะนั้นอ่อนตั้งสุดในเฮาได้มาด้วยอันในค่ะนะอันในก็อโลยหันยอก็น้ำตาอ่อนจำบ่ใครไหลจ้อมเย้านะคะอ๋อเมืองก้นโคงกลางเมืองคมตุ่มเฮาในตุกคาแต้ๆค่ะอ๋อพี่น้องค่ะ ลงในได้ก็กาส่งก้นตายที่เมืองยางแหลงเหยียบย่ามหมากนะคะว่าแน่ มื้อในกำเหลียวค่ะพี่น้องค่ะอ่าวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดค่ะ ข้าวย่ำกลางในหมอกแปดโมงครึ่งจังได๋ค่ะอ๋อ ดีวานกุ้งสาเจเวงมกเสือค่ะเนาะตีมกเสือตีมอโซอันว่านั่นน่ะเมืองย่างเหลียงค่ะมีโลดกาส่งก้นตายลำนึงกว่าเหยียบย่าหมากตีตั้งเข้าป่าเฮลเซ เอาก้าลู่แล้วกว่าว่าหนังไหนค่ะ ข่าว ที วี พี เตรียมออกกว่าว่าก้นตายอันเขาอ้างกว่าฟังดีป่าเหี่ยวนั่นเป็นก้นเฒ่าอายุหมอกเจ็ดสิบปีเนี่ยวะเมื่อวันที่ยี่สิบห้าเนาะยี่สิบห้า ยี่สิบหกป่นมานั่นค่ะอ๋อดีวานกุ้งสาเป็นปางตึกในแก่ตับซึกมานจากาจาแลตับแกดแขก้นเมืองยางแหลงเขาก้นวานอ่อนกันแลนไป ปอเท่านั่นซ้ำปลายอำป้นแหวและย่าหมากกองเตอเสไหลลู่เสียงตายกว่านะคะว่า เพราะว่าถึงมาวันที่ยี่สิบเจ็ดกลางในเนาะจุ่มแขกลีปางจ้าวานกุ้งสาค่ะตึกเตเอาปอเทากว่าฟังดีป่าเหี่ยวกุ้งสาซ้ำกว่าเหยียบหญ้าหมากอันตับซึกมานจากกาจ้าเขาฟังไว้ก้นกว่าทรงมาสาอ่ำมีไผหมาเจ็บเสตาก็หมากก้าตั้งนาป่องกว่าเสียวและปลายอ่ำก้าค่ะโคก้าก็ลู่เลียวกว่าแล ไล่ไปตีนเสกว่าส่งก้นตายไหนอ๋อ ดีวันกุ้งสานั่นค่ะฝ่ายของสีตับซึกจากกาจ้าเขามามาคยาปางค่ะเนาะมาคยาปางตับเขาเสียก็ไปอ่ำกาเอาไฟจุดป้าเฮินเยเทียงย้อนเป็นปางตึกปาในวานเทียงแลเฮินเยอันยาไฟไหม้และยาจากหมากเสลู่ซุ่มกว่านั้นอ่ำยอมห้าสิบหลังในอ๋อ อ๋อค่ะอ่าแคบหางอันไหนนะมันเตมีแคบหางก้นนอนตายอยู่ค่ะนี่ ค่ะเฮาเอามาเนปันพี่น้องค่ะป้าก็เปิ้ว่ากำ YouTube มันเต มันเตอันไหนมันเตมันเตลอกแปลเทศไหนค่ะนะ ค่ะข้อมูลในก็เลยเพิ่งอิงออกมาที่ห้องการข่าวเงาหางเสียงใต้เนี่ยอ๋อพี่น้องค่ะถ่อมยอเป็นหือพ้องค่ะใจยุบพานกันนะคะเนาะเงาลายเปิงเป็นอันเกิดขึ้นมีอยู่ดีใน เมืองเฮาในเนาะเมืองโฮมตุมในค่ะนะหลายตีหลายตั้งหลายแจเมืองค่ะ กำนายลูกตีตั้งในเหี่ยวก็เฮาค่ะได้มาด้วยเงาลายตีตั้งเมืองเฮาค่ะเนาะตีตั้งเมืองใต้เนี่ยค่ะ ตีตั้งเมืองใต้ในวันเมื่อในก็ไล่เป็นเพกึ่งกลางเอาเพกึ่งกลางใจเพสภาวะ ต้นไม้หย่องลงเว้งตั้งยานก่นปังหักลงกว่านะคะอ๋อ ต้นไม้หย่องพ่อที่หลงอันมีหิมน้ำ หนองเมียการสาปอกหมายสี่เว้งตั้งยานนั่นไล่ก่นปังหักลงกว่าเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดยามกลางในหมอกสิบโมงนะคะอ๋อ ก้นอยู่หิมจำลัดในผู้สื่อข่าวตั้งยานว่าในในฝนก็อ่ำตกลมก็อ่ำปัดเสเนาะอยู่ๆลมลงมาหัง หังมันนั่นขนาดเนาะลมลงมาหังมันเหี่ยวก็เลิกอำแลค่ะเนาะลดกาสี่ลำลำหนึ่งซ้ำคอมาเผียวหิมนั่นลีลีแลเอาลำไม่เต็งใส่กาเส ก้นนางมาในกาลำนั่นไลเตอร์มาเจ็บกว่าลักเสาไฟกำพองก็ญาต้นไม้เต็งเสหักลงกว่าวันไหนอ้อ ก้อยกะว่าห้านขายตั้งกินอันมียิ้มนั่นแต่ก็อ่ำเป็นสังต้นไม่แน่ค่ะเมื่อกาป่นมาก็ยามล่มปอกนึงเย้าในอ้อก้นเท้าตั้งย่านก็นึงลันเนจุ่มเงาหางเสียงใต้ว่าต้นไม่หย่องพ่อที่นั่นมีมาเจเมอมันเจ้าไปเกิดแลไหนเฮ็ดหือก็อายุต้นไม่หย่องนั่นเตมีหมอกปากปีเจ้าในค่ะจ้อมลอยอนิกจ้าอายุใหญ่ก็จังล่มลงกว่าก้อยในก็จังเป็นลายในค่ะ ค่ะข้อมูลในก็เลยเปิงอิงเอามาดีห้องการข่าวเงาหางเสียงใต้ออกไว้นะคะ อ๋อค่ะพี่น้องค่ะก็จังหนังว่าค่ะเนาะในก็เป็นต้นไม้ล่มนะคะ เงาลายวันเหมือนในเนาะก็หลายเจอหลายอันค่ะเตออนพี่น้องค่ะมาด้วยขันแลกเงินอีกนึง ขันแลกเงินได้แต่ก็อำโลว่าเหือค่ะเนาะเงินมาได้แต่ลงเตลงว่าลงเตลงว่าค่ะแน่ แต่เอาข้าว Hsai Mork Hom เกิดมาแน่ยังไปหันเงินลงตาหน้าโยเนี่ยพี่น้องค่ะจังว่าจังนั้นค่ะ ในวันเมื่อในค่ะนะเพราะว่าเฮาคามาด้วยในโอ้ยก็โอ้ยเซเฮาคาอันที่เปิ้นฮับแลกเงินกันอยู่ในค่ะเนาะหนึ่ง หนึ่งแสนในกาหือแก้วล่ะมื้อในในมันมันอยู่เป็นตีเป็นตีค่ะเนาะอยู่ดีปื้นตีอันพี่น้องค่ะอยู่จำอยู่ไกลนั่นเที่ยงกำนึงข้าวได้ก็เตด้วยปันตีในกูเกินแก้วนะตีในกูเกินที่เปิ้นต่างไว้ว่าจังหือเนาะ เพราะว่าหนึ่งแสนค่ะเนาะหนึ่งแสนเปียเนี่ยแต่แลกแลเงินไทยอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ค่ะนะเมื่อในก็เตเลยว่าลงมาเนี่ยค่ะอ๋อ เพราะว่าเป็นเงินแข เงินแขเงินแขค่ะเนาะ หนึ่งแสนเปียในแต่แลกแลเงินแขอยู่สามบาทสี่สิบสี่หยวนค่ะสามบาทสี่สิบสี่หยวนนะคะอันนี้เป็นเงินแขค่ะ อ๋อ คันแลกเงินในวันมื้อในค่ะเนาะก้อยค่ะจังหนังว่าค่ะเพราะว่าพี่น้องค่ะกวาดแลกเต้ได้ก็มันอยู่ที่ก้นหับแลกแทงกำนึงค่ะเนาะ บางทีก็ได้ไล่ปันนำเลือในบางทีก็ได้ไล่ปันเอเลือเซในเนี่ยค่ะก้อยกะว่าป้อลูกดี อ่าแต่เลยว่าจังหือลูกดีเงินมานค่ะเนาะเงินมานเสียแลมาแล้วเป็นเงินไทยได้ก็แต่เลยหมอก หนึ่งพันห้าร้อยปลายจังได๋ก็เอาค่ะเมื่อเหลียวในนะอ๋อได้เป็นคันแลเงินให้วันมื้อในค่ะแต่เลยว่าคันแลเงินลงแต่ลงว่าค่ะเนาะมามันมันอิงเหนือเงาลายการวันการเมืองเมื่อเหลียวเงาลายที่เมืองเฮาก็มันซุกซ่าแห้งหนาวค่ะน่ะอโลซุกซ่าเนี่ยหลว่าเหือมันมันใจว่าตีเหลียวไว้ค่ะนะกูตีติเนาะนอกในเวียงว่าวันนอกว่าสังว่าจังได๋ค่ะคันค่ำก็บางตีบางตีในถึงมาสองปากล้านอ๋อสองล้านยอตัวหลีงามค่ะเนาะสองล้านยอตัวหลีงามเนี่ยค่ะอ๋อ บางตีก็ตึกเป็น สิบเก้าแสนปลายอยู่ค่ะบางตีก็ถึงมาสองล้านเย้าในค่ะเนาะยี่สิบแสนนั่นค่ะนะในคันคำตอนตาในวันมื้อในเนี่ยค่ะ เฮามาด้วยเงาลายตั้งเป็นโควิด สิบเก้า อีกนึงค่ะเนาะตัวตั้งเมืองโฮมตุ่มค่ะก้นที่จับเจอแมงตั้งเป็นโควิด สิบเก้า ที่มีอยู่ สี่แสนห้าหมื่นแปดพันหนึ่งปากห้าสิบสี่ ค่ะ สี่แสนห้าหมื่นแปดพันหนึ่งปากห้าสิบสี่ ค่ะเนาะอันที่ยศยาตัวอยู่มี สองหมื่นแปดพันหกปากเจ็ดสิบสอง ค่ะอันยาแค่เนียวก็มี สี่แสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าปากห้าสิบห้าอันไหลลูกตายซำมี หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าปากยี่สิบเจ็ดเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นที่เมืองโฮมตุ้มกับในเฮาค่ะมาด้วยเงาลายที่เมืองไทยค่ะที่ในเมืองไทยในก้นที่จับเจอแมงตั้งเป็นเตมีอยู่ หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันเก้าปากยี่สิบหก ค่ะอันที่ยศยาโตอยู่ก็เตมี หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันปากห้าสิบหก ค่ะเนาะอันยาแค้นยาวมี หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นห้าเหงสี่ปากปลายนึงค่ะอันไรลูกตายซำมี หนึ่งหมื่นหกเหงสามปากหกสิบเก้านะคะอ๋อค่ะในก็เป็นเงาลายตาเป็นโควิด สิบเก้า ในวันมื้อในเนี่ยค่ะนะยินจมพี่น้องค่ะกูก็ที่ฮับถอมปันแห้งค่ะย้อนสู้ปันให้ไหลอยู่ได้กินหวานและลอดเพกันเสกำค่ะเนาะเหมยสงค่ะ